ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน จากหนังสือหลวงตาสอนศิษย์เรื่องอย่าให้เสียชาติเกิด ในตอนนี้จะหลวงตาตอบคำถามเรื่องวิธีการฝึกจิต หลวงตา ตานี่ย้อนไปที่การกำพระ นึกถึงพระที่แจกไป ชาวเว็บคนใหม่ๆ เพราะตอนนี้แจกไปเยอะ เวลาว่างๆ ก็เอามือกำพระเบาๆ แล้วก็นึกถึงจิตอยู่ที่พระ และก็สวดจักรพรรดิหรือไตรสรณคมไปเรื่อยๆ ว่างเมื่อไรก็นึกถึงพระละ สวดคือภาวนาอันเดียวกัน สวดมนต์หรือภาวนาอันเดียวกัน ให้จิตอยู่ที่พระบ่อยๆ เป็นการเบรกหลายๆอย่าง เรื่องราวในอดีตหลายๆอย่าง เรื่องราวในปัจจุบันหลายๆอย่าง เป็นการปรับจิตอยู่ในพระบ่อยๆ หลายวัน หลายเดือน หลายปี เวลามองเห็นพระ มันคิดจิตมันจะไปเลย จิตมันจะไปที่พระที่เรามอง เพราะท่านบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมีวัดเยอะที่สุด มีทุกหมู่บ้าน วัดผ่านจะไปที่ไหนเจอแต่วัดนั่นละ สามารถจะไปที่วัดได้ตลอด มองเห็นปั๊บไปเลย จะเกิดอาการกำพระนี่แหละ กำพระสวดไปเรื่อย จะเกิดปิติ จะเกิดความรู้สึก ตรงความรู้สึกเนี่ย เวลามองไปเนี่ย มันจะมีความรู้สึก มองเห็นพระหนักๆเข้ามองเห็นพระเป็นเณร มองเห็นชีหรือมองเห็นนักบวช มองเห็นคนทำความดีอะไรพวกเนี้ย มันจะเกิดความรู้สึกปิติ ท่านบอกเนี่ย เกิดติดพระละ ติดความดีละ ท่านว่าเป็นการปิดอบายภูมิละ ท่านว่ามันจะพอก เห็นวัดไม่ได้ เห็นสัญลักษณ์ศาสนาไม่ได้ เห็นสัญลักษณ์แห่งความดีไม่ได้ เห็นคนทำดีไม่ได้ มันจะเกิดปิตินะ ฝึกตรงนี้ กำพระบ่อยๆ สวดมนต์ก็กำ พนมมือก็กำ ใช่ไหม นั่งสมาธิก็กำ ว่างๆก็กำไง ไม่ใช่กำอย่างเดียวนะ จิตต้องอยู่ที่พระด้วยนะ อยู่บ่อยๆไง ไอ้จะเกิดไม่เกิดมันไม่ใช่ปัญหาของเรา ของท่านว่า ขอให้มันเข้าถึงพระก่อนเถอะ อันดับแรกเลย ใช่ไหม พระมันมีทั่วไป พลังงานไม่ไปไหน อยู่ในโลกนี้ ก็บอกแล้ว นึกถึงพระเนี่ย พระก็เป็นสื่อพลังงาน สิ่งที่เราไม่รู้ในอนาคตไม่มีหรอก อดีตอนาคตอยู่ที่พระเนี่ยภาพปัจจุบันเนี่ยเข้าใจไหม ให้นึกถึงพระบ่อยๆ แล้วกัน นึกถึงพระอย่างอื่นมันจะมาไหมล่ะ เราจิตมันอยู่ที่พระอะไม่มา อย่างอื่นไม่มา สมัยก่อนคนมีปัญหาเรื่องสารพัดเรื่องเนี่ย เวลาหลวงปู่อะ นั่นน่ะ ขนาดคนรับขันมาเยอะๆ น่ะ ไปให้ท่านถวายขันให้ท่าน มันไม่ไปคืนตามสำนักตรงหรอก เอาไปถวายให้ท่าน เฮ้อ ท่านบอกว่าเวลาจะมีอาการน่ะจิตอยู่ที่พระใช่ไหม ก็จบแล้วพลังงานหรือจะเข้ามาได้ เพราะจิตอยู่ที่พระ แค่นี้ก็จบ แค่นี้ก็หายแล้วใช่ไหม เนี่ยแค่จิตอยู่ที่พระเนี่ยมันก็หายแล้ว อย่างอื่นมันก็มาไม่ได้ ให้จิตอยู่ที่พระ สวดสิ สวด เฮ้อ มันไม่อยู่ที่ไม่อยู่ก็ไปสวดเรื่อยๆแหละ สาธุ